โอ้แสดงว่า you know now you know how to play this
รู้สึกว่าตอนนั้นจะเล่น Dead Center มั้ง ที่ไปเล่นในโหมดนี้กันนะ
เขาจำได้ด้วยนะ
ซีฟูซีซั่น
อาจจะพาอาร์ตไปรู้จักกับโคน่านะ
No sense in hanging out here.
อ๋อตกใจนึกว่ากระสุนไม่จำนึกว่ากระสุนไม่จำกัดโอเค
อันนี้ก็ได้ Flu Season กูว่าโผล่มาแม่งก็โอกอากแน่นอนแล้ว
Jets. Jets mean people.
โอ้
โอ้โหกี่ตัวน่ะ
โคน่า
ฝากยิงดิ
โคน่า
เหี้ยซีโฟซีซั่น
กูเรีย ไปกบแม่งลอยมาแต่ไกลแล้วเอา
โคน่าว่ะ
เฮียเฮียเฮีย
ยังไงครับโคน่า
เขาจะผ่านจากตรงนี้ไปได้ไงก่อน
เนี่ยยิงตรงนี้เลย
เข้าโซนเข้าโซน
นี่เสียงเปโกล่าเต็มหมดเลยอะโอ้โห
โอ้ยใครไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เกี่ยว
โอ้โห
ผีไปหาแล้ว
อ๋อไอ้ด่านนี้เออเออพอจำได้ละ ไม่เป็นด่านที่เหี้ยจริงด่านเนี้ย
สาดกันหมดแม็กแล้วมั้งกู
มี normal นะเว้ยแต่ครึ่งหลอดไม่ได้
กูครึ่งรอว่ากูไปเหยียบน้ำไปโคล่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกาวกาวไอ้สัตว์กาวกาวโอ้ย
เชี่ย
แม่งติดไอ้ตัวเล็กเนี่ย
เห็นพี่แทนตายแล้วใกล้แล้ว
เฮียเป็นทะเลน้ำชาเลยทะเลน้ำเขียวอะ ทะเลครีมโซดาไหมล่ะ
รู้สึกอร่อยดีนะน้ำเขียวนะ
จะไม่กล้ายิงรถเลย
อ๋อเพื่อนมาไปแล้ว
โอ้ชิต
อื
<laughs> อะไรกูติดกูโดนเหี้ยอะไรเดี๋ยว
มไม่มีใครได้
มองไม่เห็น
โอ้ยกูมองไม่เห็นว่ะ
พวกมึงโดนกันหมดเลยเหรอ
โอ้ย นี่อะไรอะ
เอาโอ้โหเอาละเอาละเอาละ
เฮ้ย Boomer อยู่ใกล้ Boomer อยู่ใกล้เว้ย
<laughs> มีคนบัง Boomer ให้หมดเลยว่ะ
โอ้ยโดนด้วยแล้ว
อ่านไม่ตีอ่ะ ไฟฟาดไปเลย
เนี่ย โอ้ย
ไฟฟาดไปเลยผีอยู่ข้างหน้าไฟฟาดไปเลยกลัวอะไร
ไม่ไม่คือโดนระเบิดไงเมื่อกี้ก็เลยแบบตาเบลอ
โอ้ย
รอดแล้วรอดแล้วไอ้หนุ่ม
ไปเถอะ ไปเถอะพวกเรา
ไอ้หนุ่มเมืองนนท์รอดแล้ว อยู่เล่นแม่ง
ไอเชี่ย
แค่เหยียบรถนั่นน่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็มึงไง มึงไงคนเดียวเลย กระโดดขึ้นไปขี่อ่ะ
เอ้ยมันถึงแล้วไงพี่มันถึงแล้ว
มัน12เท่ากันเลยได้ แล้วมีลีอ่ะ
เฮลีไม่ได้ใช้เลย
โอ้พี่ ไกลพี่แทนนะ ลงเป็น <laughs> รอบหนึ่ง ไปอาบน้ำเล่นนะ
โอ้โหตัวเล็กแม่งกี่ตัวไอ้สัตว์แม่งมาเกาะแกะอยู่ได้ แล้วน้ำนี่ไม่ใช่น้ำแค่อันเดียวนะแม่งคือน้ำสองเท่า
น้ำแม่งอย่างเข้มเลยตอน
ผมขี่
เอาอย่างเข้ม
ที่กูไปเห็นสถานที่เกิดเหตุอ่ะ
นี่นี่กองอยู่นี่ ไอสัตว์เสียงแม่ง
เปโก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  เอ้ย
โอ้โหย
โอ้ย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 
เอ้ยกูอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์
โอ้ผีวิ่งจากไหนไม่รู้กูไม่อยู่แล้ว
ข้างหลัง
เฮ้ยตรงนี้มี Molotov ตรงนี้มียาฟรีด้วย
โอ้ อุ้ยอุ้ยพื้น
กูว่าให้พี่เจ
อ๋อน้ำเขียวไอ้สัตว์
โอ้ Boomer มันอึดขึ้นนะ คิดไปเองเหรอ
เจทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาเองไปไม่ได้เจอน้ำเขียว
มันอยู่อะไรอ่ะ
เจอน้ำเขียว
ขึ้นรถเนี่ย
คำเฮียคำเฮีย
โอ้ยโอ้ย
โอเค
โอ้ ไหนยิงเอายิงเอานะเปโกล่าโอ้อะไรเนี่ยเพียบเลย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำตันนะ โอ้โหใจเย็น โอ้
อุ้ย
กูนึกว่ามันไม่มีโอ้ย
อุ้ย
<laughs> ใครยิงกูเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยใครยิงกู
พี่เจหลัง
กูอยู่ข้างในเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วกูตาย แม่ง
ข้างหลัง
ยิงเข้าข้างในนี้กูตายเดี๋ยวรอเฮียเลย
เฮ้ยใครยิงหลังกูวะหลังไม่รู้แล้ว
แม่งยิงเข้าข้างในมาแล้วกูจะหลบยังไงครับ กูตายเดี๋ยวไอ้เหี้ย
น้ำเขียว
โหจากเลือดเต็มแม่ง
พี่โก
โดนแม่งล้อมหน้าล้อมหลัง น้ำกรดซ้ำอ้าวอ้าวอ้าวอยากโดนไหม
โอ้ยโดนหลังกูเนี่ยแหละใครยิงวะเนี่ย
มึงยังโดนอยู่วะ เอ้ยที่ชุบวะ อุ้ยเชี่ย กูนึกว่า
กูพอจะรู้แล้วใครยิงหลังกูเนี่ย
กูเห็นคนหัวขาวกูยิง
โอเบอร์ยิงเร็ว
เต็มหลังกูเลยเนี่ย
ไม่เมื่อกี้คือพี่เจมาเว้ยแล้
ตูม
วผมเห็นนึกว่า
โทษใส่เกาะอยู่เลยนะ
เป็นผีไงก็เลยยิงเข้าไป ปัดเข้าไป10 ดอก
อ๋อนี่ นี่คือสาเหตุที่เลือดกูเหลือแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยโอ้โห ไอ้สัส
ใช่ครับ ขายยาฟรีเว้ย
นะ What the hell
ไม่เข้าอ่ะ
<laughs> ไอ้
กระจกเป็นกระสุนอยู่
นี่คือการแกล้ง อะไร
จะได้นอนไหมในวันนี้
ใช่
ได้นอนไหม
โอ้ยโดนพื้นเนี่ยไอ้สัส
ไม่นะพี่แทนโน
เข้มสัตว์อะ
โน อ้าวผีหมดแล้วเหรอ แหมยิงเล่นหมดเลย
มีหมดแล้วฮะ
กูอาบน้ำมา2 รอบแล้วไอ้สัส
โอ้ยเขียวเลยฮะ
น้ำเขียวเลย กลิ่นเขียวนี่ติดตัวมาเนี่ย เขาเข้าไปคนเดียวด้วย
มันจะนะ
โอ้ยเจ็บโอ้ย อ้า
โอ้ยเหี้ยโอ้โหกูว่าไม่มีคนได้อาบน้ำวันนี้แหละ เดี๋ยวช่วยยากเลย
I'm gonna die
อย่าหันมามองนี่ เดี๋ยว
ดูข้างหลังเลยพี่แทนดูข้างหลังด้วยพี่ไอ้เหี้ย
เกมมีบูมเมอร์
I'm gonna die
อะไรนะโอ้โหเหี้ยข้างเอ้าเหี้ยข้างหน้าโอเคข้างหน้าหายไป
เขียว
เฮ้ย
โอ้ยไปเลย
อะไรอ่ะ
กูตายละ มึงไม่ได้คือหรอ
อาบอีกสักรอบเป็นไรไป โอ้โห
ก็เหี้ย
โอ้ยอาบอีกแล้วเขาอาบอีกแล้ว
โอ้โหกลัวแม่งมีคนตายแน่
โอ้โอ้
เขาอาบอีกแล้ว
อ้า
ไอ้เหี้ยโอ้โหอ้วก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  ไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลย
เอาแล้วจะมีคนตาย
เอ้ยเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
คา
โอ๊ยโอ๊ย
ข้างหน้าข้างหน้า
ท่อเนี่ย
โอ๊ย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 
โอ้ยชิ
เฮ้ยใครล้มลงเนี่ย
นี่ normal จริงไหมเนี่ย
เอามึงเป็นคนปรับเองมึงต้องรู้สิ
ผมขาวดำแล้ว
ในฐานะที่กูเลือด
ผมจะใช้แต่มีลีครับเพราะว่าผมไม่อยากจะยิง โอ้
เรียบร้อยอะพี่แทนกูเปิด
เรียบร้อยลั่น
เรียบร้อย
ทางแม่ง
ไม่อยากจะยิงก็ต้องยิงแล้วล่ะช็อตนะ เขาเปิดแล้วอ่ะ
ใช่
โอ๊ย แม่งมาดักนี้ เที่ยครับข้างหน้ามันเต็มไปด้วยอะไรไม่รู้
<laughs> ผมเป็นตัวรอดเลย
ถ้าใครวิ่งไปข้างบนแล้วนั่นน่ะโคตรเร็วเลย
มี
นั่นสินะ
เรามีหน่วยกล้าตายครับ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
โอ้ย
<laughs> สดเอา
มายิงไม่โดนวะ ออกไป
กูรอดกูต้องรอดกูไม่รอดละ กูไม่รอดละ
ข้อดีของโหมดนี้คือมันไม่มีตัวจับนี่แหละกูว่า
โอ้
ตรงนี้มียาวะยาตั้ง3 อันเนี่ย
โอ้ยใครก็ได้โอ้ยกูติด แม่งซอมบี้แม่ง
อาต้องชุบเลย
ใครก็ได้ช่วยกูหน่อยดิ
อาต้องชุบพี่อะ
เออใครก็ได้ไปชุบพอดีดิ
อาต้องชุบพี่อะ
อืม
คือปีนนั้นมันไม่ได้
เอ้ยเขาจะไม่ชุบเลยโอ้
เย่
ยาวอันหนึ่งดิ
และเราชุบขึ้นมาเขาก็จะมาอาบน้ำเขียวอีกรอบหนึ่ง
ไม่พี่ขอไปหยิบปืนก่อน ปืนนี่
เอา
อืม
พี่
ยาไป
ปืนนี่ที่พี่
นี่นี่ปืน
ไม่
พี่รักเฮียเลยล่ะ
อะไร
รักเฮียล่ะ
ไม่หมายถึงคนชุบอ่ะคนชุบอาจจะตายแล้วน่ะ เหลือ11แล้วน่ะคนชุบ
โอ้แม่งยิงแบบ
ขึ้นรถดีกว่า
แหมกูยังติดใจปืนนี้อยู่เลยแต่สงสัยต้องเปลี่ยนอุ้ยเหี้ย
มา เอาฮิวไปเอาฮิวไป
คนมาเพียบเลยว่ะ
เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ยังเหลือกระสุนอยู่ใช้ต่อ
เรียบร้อยเกียร์
โอ้ยโอ้ย
เอาใครเป็นไรวะอุ้ยเหี้ยเยอะจัง
เอออะไรวะข้างหลังโอ้โหข้างหลังก็มาข้างหลังก็มาโอ้ย
ลูกเกือบหมดแม็กซ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาปืนเดิมอะ
เชี่ยเชี่ย
เล่นง่ายกว่าเยอะ
โอ้โอ้
เฮียเขียว
เอา sniper ดีกว่าจังหวะนี้แม่งต้อง sniper ยิงนัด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 
โอ้ยไอ้เฮียยิงแม่น
มหาราชเปโกล่า เฮ้ย พอแล้วเปโกล่าพอแล้ว โอ้ยมึงโดนเหรอ
เหี้ยโดดลงไปเนี่ย
มอนไม่มีเลยข้าง
Boomer ไปตรงนั้นหนึ่งตัว
ไม่น่าเชื่อ ว่าจะไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่ามีแล้ว มีคนไม่ดีคนนึงเนี่ย
ปลาดักผี
อืม
<laughs> ก็แค่ปลาดักผีเฉยๆ ไปรีบเข้าเถอะ มอน ได้ละ โอ้โหแพ้พี่เจ13ศพ
รอบนี้มึงไปนอนอาบน้ำแทน
เย้ชนะเลย Yes I did it.
มาดูคนอาบน้ำดีกว่า
อาบน้ำค่าไป54อ่ะเอาไงอ่ะ วิ่งไปโดนเต็มๆเลย เฮีย
เฮียย่างศพ
อ้าวพี่เจไว้ทำไมครับ
พี่เจโดนแกงแย่ไอ้สัส
มึงกับปลาทำไม
ไม่จะปาดักผีว่า เยื่อมันจะเข้ามา
ก็เฮียแหละ
เฮ้ยเจตนาดี
ดักไม่เพื่อนมากกว่ากูว่า
เจตนาดี เฮ้ยเจตนาดีเว้ย กูไม่นะ
เจตนาดีเลยครับ
คุณต้องเข้าใจว่า ผมบางทีก็กราบผิดนะบางจังหวะ โอเค
เอา
คุณจะฮิวไหมฮะ
กระสุนหัวแตก
ไม่เป็นไร
อ๋อมัน
โอ้ย
อู
ตรง้นี้
ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
เออ
เยอะมาโอ้ย
โอ้ย ใครวะ
กูตบแบบสปาร์ตากูตบแบบสปาโอ้ย
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยไอสัตว์แม่งอาบน้ำเลยกู
ไอ้ฟ้าแล้ว
ข้างหลังพี่ติ๊กข้างหลัง
ใครแม่งยิง Boomer เมื่อกี้ไอ้กูรู้ในสัตว์
ไม่ได้ยิงผมจะวิ่งเข้าไปตบมันกระเด็น
โอ้ย อะไรพี่แทนกูก็อยากจะช่วยนะแต่
อ๋อเมื่อกี้เหรอมันเป็นกระสุนระเบิดพี่โทษที มันเป็นกระสุนระเบิดอะ
พี่ช่วยจากที่ปลอดภัยเว้ย
เพราะว่า
ช่วยจากบนเกาะ
อีกไม่นาน มันต้องมีคนเดทแน่นอนนะจังหวะนี้
ผีกระสุนระเบิด
ลงเฮียอะไร ลงเฮีย ลงเฮียอะไรกูหลบเลย <laughs> ใครอยู่แห่งป่า โคตร
ไอ้เหี้ยเข้ามุมโอ้โหโอ้โห
กูยืนบนโต๊ะก่อนแล้วไอ้เหี้ยบนโต๊ะไม่ปลอดภัยไอ้สัตว์
นั่นไงว่าแล้วนั่นไง คามาสไตร์แบ็ก ผมโดนผมกระโดดไปผมก็ตายนะ
ใกล้แล้วป่ะตรงนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่า
เอ้ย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 
ใกล้แล้วนิดนึง
สัมผัสได้ว่ามี
ใกล้แล้ว
อ๋อเฮ้ย มีคนเริ่มหัวแตกตายไปแล้ว
เอ้ตรงนี้มีกล่องยาว่ะ
เขาอยู่ไหนอะ
เฮ้ยนี่ไง มีคนชุบมีคนชุบเนี่ยตรงนี้คนตาย
มีคนชุบมีคนชุบ
ไม่เมื่อกี้
เชี่ย
กะจะโดดไปให้มันโดน fall damage ตาย
ไม่พี่พีตรงผมลงมันไม่โดน damage ด้วยตรงผมลงอะพอ damage ด้วย
โอ้โหมีคนรอรับเพียบเล ย
ไม่ โดดลง จะโดดลงไปโดน โดดมาเจอน้ำเขียวพอดีตาย
ตรงผมลงมันไม่โดน damage ด้วยโอ้โอ้แต่โดนแล้วนะ
โอ้ชิต โอ้ชิโน
อ่าตายตายอาบน้ำ
โอ้ยข้างหลัง
กูหยุดขำไม่ได้
โอ้โห
โอ้ชิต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  fuck off this
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้กูจะตายกูจะตายอีกแล้ว
โอ้ โหกี่ตัววะเนี่ยเปโกล่า
กูจะตายจังหวะนี้กูตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำเขียว
โอ้โห Boomer ไม่ยืนเฝ้าสองตัว เฝ้าเป็นการหน้าผับเลยนะไอ้สัตว์
โอ้รอบนี้เราวิ่งสบายแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่เลย
Oh, no, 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 no.
มึงจะเห็นรถกระเด็นมา
นั่นกูเห็นแทงแล้วกูเห็นแทงแล้ว
เอาเจ็ดไหนบอกไม่มี
เอาแล้วปั่นรถทีเดียวรู้เรื่อง ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถอันตรายกว่าแทงอีก
ไอ้เหี้ยเจอคังุระแดนแน่
อยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
โอเคมันติดไฟอยู่นี่หว่า
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
อุ้ยแม่ง moonwalk มาหากูอ่ะ โอ้ย
อุ้ยเกือบ
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
พี่เจอยู่ไหน
อยู่ในแม่น้ำ
อ้าวล่วงไปแล้ว
อยู่ในแม่น้ำ
เรียบร้อย
No! Oh, what the fuck?
โคตรเหี้ย คือแม่งแทนที่จะต่อย แทนที่มันจะต่อยเข้าทางซ้ายเว้ยเอ้ยเข้าทางขวาแม่งเอามาขวาต่อยออกจากซ้าย
Oh no! No, you fucking... Oh, I'm dead now. Oh.
อ้าวเฮีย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 เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
No!
โอ้ยโอ้ย
ข้างหลังข้างหลังแก
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยแม่งผลักกูไอ้สัส
We gonna die, we all gonna die.
โอ้ย
เชี่ย พวกมึงยังตายอย่างสมศักดิ์ศรีไว้กูตายเหี้ยอะไร
เอ้ย ไอ้ลายนั่นอะ ยกกูขึ้นมาได้ปะ
ลายนั้นคนต่อไปเว้ย
ไม่ได้
ลายนี้คนต่อไปเรียบร้อยตาย
ไม่ได้
เย่ เฮ้ย
อย่า
ซาชา
ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน ดึงก่อนดึงก่อน
ดึงกูก่อนดีกว่าไหมเนี่ย
อือหือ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 
โอ้โห
อ่ะงั้น
กูว่าดึงตรงนั้นยากนะ
ไปดึงคันรัก ไปดึงคันรักไปดึงคันรัก
โอ้ เอาละ
เดี๋ยวกูคุมเชิงตรงนี้
พี่เจถึงการอวสานละ
เออ
ใกล้ละ
เฮียที่ชุบก็ไม่มีด้วยนะ
เอาจากไหนนะหยิบยากันมาหมดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่คือแบบผ่าน แท้งมาเพื่ออะไรฮะ
cover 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 โอเค ตอนนี้
ยิง
ไอ้เหี้ยทำไมกูได้ยินเสียงแท้ง
ไม่เป็นไร ไม่ไม่มีไม่มี
หลอน
เดินต่อเดินต่อ แองมันจะไป
มีแต่เสียงปืนล่า
มันจะอยู่ตรงจุดสุดท้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสียง Boomer ไม่อย่างชัด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้ย
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
โอ้ยมึงก็ขยันระเบิดจัง ไอ้ข้างหลังว่าไงวะน่ะ โอ้ย
ข้างหลังเขา
ทำไมมันตรงนี้มันเยอะจังวะ
save อยู่
เพโกล่าฉีดน้ำเขียวแล้ว
ทำไมข้างหลังมันไม่เป็นไรเลยวะเอ้า เฮ้ย
ข้างหลังโคตร save ตัวเองอ่ะอ้าวไม่
โอ้โห
ระวังระวัง
รอด
แม่ง
ระวังระวังหนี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 
ไอ้เหี้ยน้ำเขียว
โอ้โหแม่งโอ้อ้าวโอ้โหไม่มันเยอะจังวะ โอ้เอาตัวไงให้รอดอะเอาอย่างนั้นแหละ
แล้วก็หน้ามืดแล้วนะบ๊ายบาย
แม่งขนาดนี้กูว่า อีกไม่นานหรอก อีกไม่นานละ
มันจบตั้งแต่พี่เจตายแล้วไม่มีคน ไม่มีซับ
โอ้โห โอ้โห
ก็ยิงกู sniper ยิงไปเยอะมาก
ก็ตายเถอะ
เรียบร้อย
เอาจริงตายเถอะ ถ้าจะขนาดนี้ก็ตายเถอะ
โอ้ยกูหยุดขำ
มันจบตั้งแต่ปืน
กูหยุดขำ
คิดดูกู sniper by shot ไปไม่กี่ตัวไม่รู้
ไม่ ไม่ไม่กูหยุดขำไม่ได้
ไม่จะตายเลยถ้าขนาดนั้น
ไปขอลองหน่อยดิแนวนี้
เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนหน่อย
อ่ะสปิดมาแล้วตัวหนึ่งเอาพ่นน้ำเรียบร้อย
โอ้ย ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้แม่งพ่นข้างหน้ารถข้างหลังรถไอ้เหี้ยตาย
เอ้ยคือต้องบอกนะไอสี่ด่านแรกคือแบบผ่านแบบไม่มีอะไรนะทำไมด่านนี้มัน
ที่มันแคบอะ
ด่านนี้มันเป็นปัญหามาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วล่ะ
ที่มันแค่
Cross this bridge and we
อืมมันเยอะด้วย
ไม่คือถ้าปกติมันง่ายๆนะเพราะว่า
เตรียมอาวุธยังไงดีวะ
Spitter Boomer ไม่บ่อยขนาดนี้ไง
และอันนี้แหละฮะ
ปกติจะโดนพี่จะโดนแต่ Charger บ้างโดน Hunter ขย้ำ
นี่คือแบบ Boomer แบบ Spitter นี่วิ่งมาเป็นว่าเล่นเลยอะ <sighs>
มันพี่ไม่เอาแล้วพี่เล่นพี่จะเล่นแต่ melee แล้วพี่ไม่เอาปืนแล้ว
คืออย่าสดเกินไปแล้วกันเล่นตามไม่ทัน
ได้
แต่กี้อนาถตั้งแต่แม่ง โดนผลักติดมุมพี่แทนล่วง
เอาประกันเลย
เอา sniper ไปแล้วกัน
มันต้องการมือ snipe อะ แต่แม่นช่วยได้เยอะ
They just said we ought to lower the bridge to get across it.
ยังต่ำมันต้อง snipe สองคนอะ
Once we lower it, we all gotta be careful because there's zombies on the bridge.
ไว้ใครตีกู อีกสัส
จะเอาอย่างนั้นเหรอคุณจะเล่นอย่างนั้นเหรอ
Guess he didn't know we were
ใครบองบองบอง
fighting
snipe สอง
อยู่
carry หนึ่งกูเด็ก carry
And the swamps
ผมเล่นด้วยก็ได้อะผมเล่นด้วยก็ได้อะสไนอะ
เล่นแต่ melee
Shit. Everywhere.
มาเถอะ
We're like
เราจะไป sniper กัน
fighting zombie machines and
เราคือเอลสู
King of Sniper
อันนี้เป็น
เราคือเอล
Met a girl like you, Ro.
ป่า เว้ย เนี่ยป่า
ป่าก็ค่อย
เอ้ย ผมคือเอลสู
ต้องเกิดด้วย
ใช่เกิดหลายรอบแล้วนะ
โอเค
<laughs> เกิดแก่เจ็บตายเรื่องธรรมดาแล้วสำหรับป่า
โอเค
เดี๋ยว
เอ้ยทำไมรอบนี้มันเยอะจังวะ
มันเยอะแบบนี้รอบเลย
ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวัง Boomer ตรงรถ
ขาดแล้ว
ไปไหน
คุณไปไหนคุณไม่จำเป็นต้องขึ้นรถตลอดเวลา มันมีทางไปอยู่
เออยังชั่วไหนรอบนี้ <coughs> โอ้โห3ตัว ต้องฮิวอ่ะ ไม่ฮิวอยู่ยาก
มาเชเต โอ้ยโอ้ย cover หน่อยฮะ เฮ้ย Boomer โอ้โดนจนได้
อะไรวะ เฮ้ยขึ้นบนรถเดี๋ยวเออ โอเค
โอ้ซูเปอร์สอง
เดี๋ยวต้องรอสัญญาณก่อน ฆ่า Spitter ให้ตายก็น่าโอเคละ Boomer ช่างมัน
กิ้ว
หยุด ลงได้ลงแล้วลงแล้วไปเข้าข้างในรถเข้าในรถ
โอเค
แทงก่อนละ
แทงมาแล้ว
เฮียมันให้นี่มาว่ะ
อะไร
ให้อะไรมา
ให้พิว
พอดีอะ
โอ
พยายามอ้ย่าเสียเลือดพอ
สองตัวสปิด
เดี๋ยวเคลียร์ให้
สามละ
ตัวที่สาม
ผมเช็คข้างหลังกัน Spitter ตายหนึ่ง
เสียงแทง
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เดินไปทางไหน
มาพร้อม Boomer ด้วย
เดี๋ยวกูตัดเลือดจากระยะไกลก่อน
หน่วยตัดเลือดจากระยะไกล
เดี๋ยวรถแม่ง
โอ้
อุ้ยนี่ไม่เอาอะ
อูบแล้วนะครับได้ยินเสียงอูบเลย
โอเครีบไปตรงนี้มันยัง สงบอยู่
เฮ้ยไปไหม
เรานี่ปีนขึ้นรถเลยฮะ ตอนนี้ โอ้โหโอ้โหหลังสองไอพีสปิตเตอร์
โอเค
โอ้ยแถวหน้ากูเลย
สามสาม เอออัดขึ้นมาอัดขึ้นมาอัดที่รถแก๊สมาคือ อัด อัด โอเคขึ้นได้ปะ โอเคขึ้นได้ ขึ้นทางวิทยาดานเอา พี่ขอขึ้นทางวิทยาดานด้วย
โอ้โหมีคนทิ้งบอมด้วย
โอ้ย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 
มีคามิคาเซ่ว่ะ
ไอ้พวกนี้ก็ อะไรนักหนาเนี่ย
เออ
เดี๋ยว โอ้ my god จากการต่อสู้กันยาวนาน แทนระวังนะ เฮ้ยมียานี่หว่าเพิ่งเห็น
ใช่อะดิ
ทุกคนไปที่โอ้ทุกคันนั้นเร็ว
ไม่ดีไม่ดี
โอ้ยไม่ดี
อะ
อย่ามาอย่ามา
เฮ้ย มาละ
เชื่อแล้ว
ระวังระวังอย่าเพิ่งเดินมา
ไอ้เฮียแม่งออกไม่ได้เลย
โอ้ยเฮียโอ้ย
เอ้าชิบหาย
ดึงหน่อย
จะตบกู
โอเค ไปเร็ว โอเค
เอ
ปากยิงหลังให้ดู
โอเค
คงไม่มี jump scare นี่
ต้องสแคร์ แทงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยมี
เฮ้อ
นี่ไง
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวแทงไหนเนี่ย
มาถึงขนาดนี้แล้ว
อุ้ยอุ้ยแทงโอ้โห
มาถึงขนาดนี้แล้ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เร็วตรงนี้ไปแล้ว
ไปเร็ว
มึงดูสภาพกูก่อนเฮ้ยเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยอัดด้า
โอเคให้รักขึ้นไปก่อนเลยคุ้มกันให้ มาเร็ว
ไม่น่าเชื่อเราจะรอดแล้ว เราจะรอดจากไอ้ด่านบ้าจะได้นอนกันทีโอ้ my god
ไอ้เหี้ยเหี้ย
เออ
เออ
เขาว่าทีมเวิร์กไอสัตว์
โอ้ ไม่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งตามมาเป็นร้อยไอ้เหี้ยดีที่ยังเหลือระเบิดไฟอยู่ลูกหนึ่งก็เลยโยน
เขาเรียกนะมองหน้ามองหลัง
โห
ไม่ข้างหลังอะไอตอนจะเดินมาเข้าฮอแม่งมาเป็นร้อยอะแล้วโยนระเบิดไฟอะดักไว้เหลืออยู่ลูกนึง
มาดูคะแนนกันเลย
เออ
1 ชั่วโมง 21
มาดูว่าใคร มีดีเยอะสุดดีกว่า
เออเด็กฮิตเลยพี่ไม่ใช่เลยไหม ดู
หมดสภาพ 10ใครครับ
คนจริง
พี่แทเขาใช้ให้คนอื่น
นะ พี่แทนหมดสภาพ10
ไอบอมไปเจ็ดเลย
ปีลีคิวแพ้พี่แดนนะ บูมเมอร์568
เชียร์มือ81เชียร์
70โอ้
sniper
แทงค่า2
ว่า
งอ
เป็นวินเลยเฮ้ย
คอมมอนแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยค่าแทงไปสองเลยกันเลย
ฟิวเอเฟนิไฟชิเดน
แต่
1,800ได้รับความเสียหายโดยรวม เฮ้ยเราได้รับความเสียหายสุด เรา save เกินไป
โอ้
หมอหมอ
protect teammate เฮ้ยใช้ได้ไง เฮ้ยรอบนี้ MVP เว้ย
โห